สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็เดินทางมาอยู่ที่สิงคโปร์ นี่ อันนี้อาหารมื้อที่2อาหารมื้อแรกถ่ายไม่ทันนะครับ เดินทางมาถึงที่นี่ปั๊บลงสนามบินมาเข้าที่พักเสร็จ วันนี้ครับ เดินไปหาของกินมาคนเดียว อาหารที่นี่ถูกมากฮะ ขั้นต่ำเลยคือ2ดอล2ดอล2ดอลนะครับ ตอนนี้เรทมันอยู่ที่ 26.25 นะครับ ก็ประมาณ 50 กว่าบาทนะครับ ถือว่าไม่แพงมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ที่นี่ วันนี้เราจะใช้กี่ดอลนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟัง ส่วนอาหารก็ค่อยๆคำกันไปนะ แต่ว่ารสชาติ เท่าที่ทานไปแล้วนะ กินได้กลางๆ ไม่เข้มจนเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนจัดจนเกินไปนะครับ ก็ อันนี้ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนพวกข้าวหมูแดงบ้านเราเนาะ นะอันเนี้ยก็เหมือนพวกข้าวหมูแดงบ้านเราอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็ ผัดเผ็ด ถ้าเป็นบ้านเราก็ผัดเผ็ดไก่ ไก่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ผัดเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ ตอนนี้ยังเหลืออีกหลายอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันว่าวันนี้เราจะมื้อหนึ่งเนี่ยเราจะใช้เงิน กี่ดอล ของสิงคโปร์ นะครับ เดี๋ยวเจอกัน คำแรกที่สัมผัสนะ เป็นเหมือนข้าวขมิ้นอะนะ ข้าวขมิ้น ส่วนเนี้ย อันนี้หมูแดงนะ
ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่
หมกไก่เหรอ
อารมณ์ข้าวหมกไก่
หอมมาก เดี๋ยวลองหมูแดงลองหมูแดง เฮ้ย หมูแดงเขาหมักดีเนาะ หมูแดงเขาหมักดีอร่อย อร่อยมากนะฮะ เนี่ยอันนี้เอานี้ไหม ดู อ่ะลองนะลองนะ ลองนะ แม่ลองยัง ไก่กรอบมาก แล้วในไก่อ่ะรสชาติแบบเขาไม่ทิ้งนะเขาหมักด้วยนะครับคือมันกลมกล่อมนะครับส่วนรสชาตินะครับ มันจะออกแบบเปรี้ยวหวาน
เป็นซอสอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นสับปะรดมั้ง เนาะ
ก็คือผัดเปรี้ยวหวานบ้านเรา
ผัดเปรี้ยวหวานบ้านเรา อันนี้มะเขือเทศนะครับแต่ที่นี่ก็เรียก ผัดเปรี้ยวหวาน
ไก่ผัดเปรี้ยวหวาน
ไก่ผัดเปรี้ยวหวาน ไก่ผัดเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวเว้ย
เดี๋ยวรอหลายอย่าง มากิน
อากิน
กินดิถ่ายมา สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hotel Boss นะครับ เป็น มีชื่อในระดับ1 4 ดาวนะครับ อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็เป็นโรงแรมที่สะดวกสบายนะครับ ใกล้สถานีนะครับ สถานีตรงนี้คือสถานีทาเวนเดอร์นะฮะ แล้วก็ ออกจากโรงแรมไปหน้าโรงแรมเลยเลี้ยวขวาไปก็จะมีแบบว่าเป็นย่านของกินอะไรอย่างเงี้ย ทางซ้ายมือก็ นะครับ เห็นมีของกินอยู่แต่ยังไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตามเก็บนะครับ แล้วก็ เราพักที่นี่เพราะเราถือว่ามันเป็นโรงแรมที่ดี
สะดวก
สะอาดนะครับ แล้วก็ราคาแบบพอไปพอมาสำหรับนักเดินทางท่องเที่ยวนะครับ อยู่ที่ 3 คืนเราอยู่ที่ 443 ดอล
จริง
14 444 ดอลนะครับ ก็จริงๆแล้วจะถูกจะแพงอ่ะ ผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่โรงแรมนะ มันอยู่ที่ราคาเรทเงินมากกว่านะครับ ว่า เรทเงินบ้านเราเนี่ยกับที่เนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่ มันมีขึ้นมีลงเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับแล้วนานๆมาทีกินอิ่มนอนหลับอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ แต่การบริการโอเคเนาะ สุดยอดเนาะ สะดวกสบายครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครมาเที่ยวก็แนะนำโรงแรมนี้ครับ Hotel Boss ครับ
เก่งแล้วจ้า สั่งข้าวให้กินด้วย นางบอกว่าทริปสิงคโปร์เดี๋ยวนางจะเป็นไกด์ให้ รอดู <laughs> จะรอดไหมนะคะทุกคน Very good. โอ้ไม่อดตายแล้วเอาตัวรอดในต่างประเทศได้แล้วค่ะ จากที่เป็นคนกลัวกลัวมากกลัวการพูดการ พบเจอต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้าคุย ตอนนี้นางกล้าที่จะคุยกล้าที่จะออกมากินข้าวคนเดียวแล้วเลิศ <laughs> อ่า คือนางอะมา survey ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออ พี่ไม่อยากคุยเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่เกิดสิงคโปร์
เก่งมาก คือทริปนี้เราไม่เหนื่อยแล้วเธอจัดการให้เราด้วย
ก็ คือเมื่อสักครู่ เขาถามว่า คุณ จะทานที่บ้านหรือคุณจะทานที่นี่ครับ
เขาพูดว่าอะไร
ฮะ
เขาพูดว่าอะไร
อะไรสักอย่างนี่แหละคือมันเลือนมานานแล้วไง
อ๋อ
แต่ว่าผมก็เลยบอกว่าอ๋อ no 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 นี่ มัมมัม
ภาษามัมมัมด้วยอะ ภาษาอังกฤษมัมมัมเหรอ เมื่อวานนางมากินรอบนึงแล้ว แก้วหลับค่ะ นางหิวมาก นางก็เลยต้องออกมาหาอะไรกิน ก็เลยเหมือนคุ้นเคยกับร้านนี้ มีไกด์ส่วนตัวนะคะ โอ้ยเลิศ เก่งมาก
อุ้ย เอางี้แล้วกัน ก็คือที่เป็นเงี้ยถือว่าเป็นกับข้าวเลย
ทำไมอ่ะ
ถ้าเธอกินได้ทั้งหมูแดงทั้งเป็ดฉันก็
อ๋อเธอสั่งเป็นเซตนี้ไปเลยเหรอ
มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็คือเรามากันสองคนถูกป่ะถ้าเกิดว่าเรามาสั่งเหมือนกันมันก็ได้กินอย่างเดียว
ไม่ใช่ก็เธอจะสั่ง E ไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็นี่ไงหมูแดง
อ้าวเธอสั่งผิดหรือยังไง
ฮะ
สั่งผิดหรือยังไง
ก็น่าจะผิดแหละ
<laughs>
อ๋อเข้าใจแล้วเขาบอกว่าไอ้นี่หมด
หมูกรอบ
หมูกรอบหมด
อ่าโอเค นี่นะคะ